สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตะวันเด้อ มื้อนี้ตะวันเนาะพักอยู่ที่วังเวียงในมื้อนี้เนาะ แล้วสิพาทุกคนไปเที่ยวตลาดมืด อยู่วังเวียงว่าสิเป็นจั่งใดทุกคน ว่าของสิแพงบ่หรือสิถูก สิแตกต่างกันบ่กับอยู่เวียงเนาะไป ทุกคน ไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ตอนนี้ก็กำลังกะเกียม ที่จะไป เราจะไปเนาะทุกคน ทีมงาน <laughs> ทีมงานมาหมุน <laughs> ทีมงาน นี่นะตอนนี้ ไปทุกคน เราจะไปกันเด้อ อืม เยี่ยมเยี่ยม ถ้าสิไปใส่คิม
ไปตลาดมืด
ไปตลาดมืดแสดงว่าบ่มีไฟได้เนาะ <laughs> ตลาดมืดบ่มีไฟได้ ไปกันเด้อ บรรยากาศตอนกลางคืนอยู่วังเวียง ก็สิประมาณนี้เด้อทุกคน
คนไทยผมเป็นชื่อก่อน
<laughs> วังเวียงทุกคน ต่างประเทศหลายเนาะ ฝรั่ง หลายเขาเจ้ามาเที่ยว เขาไปซื้อมันก่อนบ่อ้ายสโมสรนี่ นี่ก็เป็นสโมสรเนาะทุกคน สโมสร เมืองวังเวียงเนาะ
สโมสรห้าง
โอ้ย เฮ้ยน่ากลัว <laughs> ไม่เอาน่ากลัว <laughs> มีผู้สาวนั่นก็บ่กล้าแล้ว <laughs> น่ากลัว <laughs> รอดินเด้อทุกคนไป อืม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดกลางคืนเมืองวังเวียง รถหลาย เสื้อผ้าหลาย ฟีลแบบอยู่แคมป์ของอะเนาะ แคมป์ของเวียงจันทน์เนาะ คล้ายๆกัน
ขายาวพอดี
<laughs>
เอาบ่เพิ่นก็บ่สนใจ เราตลาดกลางคืนเด้อตลาดกลางคืนเมืองวังเวียง
อืม
นี่ไอ้ผู้ใดอยากซื้อของฝากของต้อน
เขาเจ้าเปิดจักโมงอะอยู่นี่
อืมตะเว็นตกดินแล้วแม่นเลยใต้ไฟเลย
<laughs>
พุ่นแหละไปเรื่อยๆจนถึงสิบสองโมงกลางคืนพุ่นแหละ
อืม
ไปเรื่อยๆเครื่องขอกเครื่องฝากแล้วผู้ใดอยากได้หยังบอกเด้อครับหิวเด้อ
<laughs>
แม่นบ่แม่นซะบ่ย่านซะบ่ค่อยย่างพู้นเด้อยู่พู้นก็แม่นสวัสดีครับ
ทีมงาน มานำกัน
ถามมามีกันไหมมีสินั่งบ่พู้นมีอยู่พู้น
อือฮึ นักท่องเที่ยวหลาย เขาเจ้าก็มาเที่ยว ฝรั่ง คนไทย คนลาวเองก็หลาย เสื้อผ้าหลาย สบายดีวังเวียง อืม
어, 왠지 저 아까 저렇게 막 하고 있는 게
เป็นภาพแต้ม
สวย สวยพี่เกมสีน้ำเงินสวย
นะทุกคน แสนหกสิบพันกีบ เป็นเงินไทยก็ประมาณอ่าสองร้อย
One size? Only one size?
มีแต่เสื้อผ้าคล้ายๆกัน พออยากทุ่งหาน เขาเจ้าก็มาหลาย เริ่มมาผู้เมือผู้มาอยู่จั่งซี้นะเนาะ ทุกคนก็สิประมาณนี้เด้อตลาด ตลาดวังเวียงก็สิประมาณนี้ทุกคน มาย่างเนาะว่าเป็นจั่งใด จะได้ก็ขอบขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อที่เข้าเบิ่งคลิปตะวันแต่ต้นจนจบ ฝากกดไลค์แหน่เด้อทุกคนฝากติดตามพ้อกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ บ๊ายบาย